ท่านผู้ชมคะรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ของเราพร้อมรับแจ้งนะทุกเรื่องราวปัญหาทุกร้อนของพี่น้องประชาชนแม้แต่คนที่อยู่ในคอนโดนะท่านทนายธนวิน
ครับ
นะฮะคือคนที่อยู่ในคอนโดเนี่ยเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายนะที่ต้องจ่ายประจำให้ทายว่าค่าใช้จ่ายอะไรคะ
เป็นค่าส่วนกลางหรือเปล่าครับ
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าเราใช้พื้นที่ด้วยกันถนนหนทางต่างๆนะฮะตรงนี้ก็จะมีค่าส่วนกลางเป็นธรรมดาแล้วก็เป็นที่มาของปัญหาที่มาร้องเรียนในรายการเราด้วยนะฮะก็คือมีคอนโดแห่งหนึ่งค่ะที่ผู้อยู่อาศัยนะฮะทางนิติบุคคลเขาก็บอกว่ามีในส่วนของคนที่เขามาเรียกว่ามาซื้อหรือไม่เชิงเขาเป็นลักษณะของการโอนสิทธิ์กัน
ครับ
อือฮึ
นะฮะแล้วก็เป็นสถาบันการเงิน
ครับ
นะฮะได้เป็นหลายห้องนะฮะในคอนโดก็เรียกได้ว่าเกือบจะครึ่งเกือบจะครึ่งหนึ่งของคอนโดทั้งหมดแต่ประเด็นปัญหาก็คือค่าส่วนกลางนี่แหละนะเพราะว่าห้องต่างๆที่เขาได้รับสิทธิ์มาเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามีผู้อยู่อาศัยยังไงบ้างแต่เขาก็ต้องรับผิดชอบส่วนกลางไหมอันนี้คือคำถามที่ผู้อยู่อาศัยในคอนโดนั้นก็สงสัยกันอยู่เรื่องนี้นะทางรายการเองก็พร้อมเป็นสื่อกลางให้ความรู้พี่น้องประชาชนเพราะเดี๋ยวนี้คนอาศัยอยู่คอนโดก็เยอะนะคะเราก็เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะซ้ายมือดิฉันท่านแรกค่ะท่านทนายธนวินก็คือหัวหน้าฝ่ายพิทักษ์สิทธิผู้บริโภคมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคคุณธนัช
ครับ ครับ เยอะมากครับ
ธรรมิสกุลค่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนท่านที่สองนะฮะก็เป็นตัวแทนของผู้ที่อาศัยอยู่ในคอนโดเป็นประธานกรรมการนิติบุคคลชุดบ้านริมธารนะฮะท่านดร.อธิพัชร์ ดาดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะค่ะถามทางท่านดร.อธิพัชร์ก่อนเลยก็คือคอนโดของเราทั้งหมดมีกี่ห้องคะอาจารย์
โดยประมาณนะครับประมาณร้อยกว่าห้อง
100 กว่าห้องนะคะแล้วที่
ครับ ประมาณ 120ห้องครับประมาณนี้ครับ
120 ห้อง และที่สถาบันการเงินเขาได้สิทธิ์
ครับ
นะที่เข้ามาครอบครองอยู่ในคอนโดเรากี่ห้องคะ
ธนาคารที่ครอบครองนะครับ จำนวนมากที่สุดก็คืออยู่47นะครับ47ห้อง
นั่นหมายความมีหลายธนาคารเหรอคะ
ซึ่งเป็น หลายธนาคารครับที่ครอบครองแต่ธนาคารที่ครอบครองมากที่สุดเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ47ห้อง
อ่ะแล้วคราวนี้ปัญหาเรื่องส่วนกลางเป็นยังไงอาจารย์
นะครับ ปัญหาเรื่องสงกรานต์นะครับที่มาวันนี้ก็คือจะมาขอความกรุณานะครับขอความเมตตานะครับ ธนาคารต่างๆนะครับที่ครอบครองห้องอยู่เนี่ย จะ รบกวนเนี่ยนะครับช่วย ชำระค่าส่วนกลาง นะครับซึ่งได้ครอบครองเนี่ยแต่ว่าขาดการชำระค่าส่วนกลาง
นะคะ
นะครับ
กี่เดือนคะ
โอ้ถ้านับตั้งแต่ปี 48 นะครับปี
ฮะ
48 ครับ
เดี๋ยวก่อนปี48อันนี้ปี67นะคะ
ครับ
ท่าน
ครับ
มันก็จะ20ปีแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วค่าส่วนกลางใครจ่ายอยู่ทุกวันนี้
ค่าส่วนกลางเนี่ยก็คือจะมีเจ้าของที่เป็นบุคคลทั่วๆไปนะครับ
บุคคลธรรมดาเอาเขาก็จ่ายของเขา
ก็จ่ายตามปกติครับจ่ายปกติ
อ้าวแล้วส่วนต่างส่วนเกิน ที่สถาบันการเงินเหล่านั้นไม่ได้จ่ายใครรับผิดชอบคะ
ก็คนที่อยู่ปกติเนี่ยครับที่พักอาศัยอยู่เนี่ยก็จะเป็นคนชำระ นะครับจ่าย
รับแทน
รับแทนครับพอรับแทนเสร็จปุ๊บเนี่ยงบประมาณที่
โอ้โห
ได้รับที่ห้องอยู่เนี่ยนะฮะ ก็จำนวนค่อนข้างน้อยเพราะสิทธิ์ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ธนาคารหมด
โอ้โห
นะครับ เลยทำให้งบประมาณต่างๆที่จะนำมาซ่อมดูแลนะครับส่วนที่มันชำรุดไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำ
ก็จำกัด
ไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ด้วยแล้วก็ด้วยทั้งรปภ.ทั้งกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆนะครับอยู่ด้วย
สระน้ำด้วย
นะสระน้ำ
เอาไมค์ให้คุณแม่เลยคุณแม่อยากพูดดูท่าทางคุณแม่อยากพูดเจอเลยเป็นยังไงครับคือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆคุณแม่ถามนิดหนึ่งขอไมค์คุณแม่
นะครับ <laughs> นะฮะ ครับ
สระน้ำมันมีปัญหายังไงคุณแม่
ล้าง
ไม่สะอาด
ไม่มีน้ำเลยค่ะ
ฮะสระน้ำไม่มีน้ำ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าสระบกแล้วนะคะ
เดี๋ยว
ล้างเลยอะค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาต
อ๋อสระน้ำล้าง ว่ายน้ำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ตอนนี้
อ๋อแล้วอะไรคะคุณแม่มีปัญหายังอีกนอกจากสระน้ำเราก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ
ก็บริเวณรอบๆคอนโดนะคะที่จะเป็นส่วนของสวนในพวกนี้นะคะก็ เป็นไปตามยถากรรมค่ะต้นไม้ก็ กิ่งไผ่ก็ยาวลงมาปัด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลางคืนน่าจะกลัวผีเลยนะฮะ
ก็ หลอนๆอยู่ค่ะบางครั้ง
ตายแล้วนะฮะแล้วอย่างทางผู้จัดการ นิติบุคคลคุณมยุรีใช่ไหมคะ
ได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะเคยติดต่อไปยังสถาบันการเงินเหล่านั้นไหมคะ
ค่ะ คือเรียนแจ้งอย่างเงี้ยค่ะโดยเบื้องตอนแรกที่เข้ามาทำเราเพิ่งทราบว่าเขาเป็นเจ้าของเพราะว่าพอเขาซื้อมาเนี่ยเขาก็หลีกเลี่ยงนะคะที่จะไม่นำไปจดทะเบียนที่กรมที่ดินเพื่อที่จะไม่ให้เจ้าของร่วมท่านอื่นๆเนี่ยทราบว่าตัวเองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่
อ๋อ
ค่ะคราวนี้แต่ว่าสุดท้ายเราก็ไปสืบกันมาจนได้ข้อเท็จจริงว่าเป็นธนาคารที่เป็นต่างชาติเนี่ยรายนี้ถือครองกรรมสิทธิ์ถึง47ห้องค่ะแต่ว่าเราก็ทำหนังสือติดตามไปตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปี
อ๋อ
นะคะแต่ก็ยังไม่มีแบบข้อสรุปมาว่าจะชำระเมื่อไหร่ดิฉันก็ ดิฉันก็แจ้งว่าขอกรุณาชำระยอดปัจจุบันก่อนเบื้องต้นเพื่อให้เราสามารถหล่อเลี้ยงโครงการไปได้อย่างเงี้ยค่ะก็ยังเพิกเฉยอยู่อะไรเงี้ย
อันนี้บอกกล่าวด้วยวาจาหรือทำเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นกิจจลักษณะแจ้งเขาเลยคะ
คือเราทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะแล้วก็ ทำส่งถึงเขาแล้ว หลังจากนั้นก็ยังเงียบเฉยอยู่นะคะคือมีจดหมายตอบกลับแต่ว่าไม่มีแบบการชำระเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือในส่วนนี้นะฮะทางรายการเองก็ประสานงานไปยังสถาบันการเงินดังกล่าวนะฮะเขาชี้แจงว่าได้รับทราบข้อร้องเรียนเกี่ยวกับค่าส่วนกลางจากทางคุณมยุรีที่เป็นผู้จัดการนิติบุคคลแล้วนะฮะทางธนาคารเขาจะดำเนินการหนึ่งพูดคุยและชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องนะฮะสองหารือเพื่อหาข้อสรุปร่วมกันนะโดยทางธนาคารขอยืนยันว่ายินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้เรื่องนี้ได้รับการแก้ไขอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมทุกฝ่ายเขาชี้แจงมาเช่นนี้ หัวหน้าธนัทคะ
ครับ
เราจะทำยังไงได้บ้างคะ
คือตรงนี้อาจจะต้องแยกเป็น2ประเด็นนะฮะเนื่องจากว่าเราก็เพิ่งทราบข้อมูลนะฮะก็อาจจะต้องเป็นเริ่มตั้งแต่ปี
มาช่วยหน่อย
48 เนาะ
อือฮึ
จนถึงณวันที่ได้มีการจดทะเบียนนิตินะฮะเนื่องจากว่ารู้สึก
จริงๆนิติจดทะเบียนนิติเนี่ยจดตั้งแต่ปี 2540 ค่ะ
มี
อ๋อ 40แล้วใช่ไหมฮะ
นิติแล้วครับมีนิติแล้วครับ
นิติบุคคลอาคารชุดเรามีตั้งแต่ปี 2540 แต่คาดว่าวัตถุประสงค์ที่เขาไม่นำจดทะเบียนเนี่ยก็เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ชำระค่าส่วนกลางตั้งแต่แรกอะค่ะ
ครับ อือฮึ
อันนี้ก็มีความซับซ้อนอยู่นะแล้วก็เป็นสิ่งที่ เรามองว่าทางแบงก์เองเนี่ย อาจจะแสดงเจตนาที่ไม่ค่อยสุจริตเท่าไหร่
ตรงนี้เข้าข่าย
ก็มี
คดีผู้บริโภคได้ไหมฮะหรือไม่เชิง
ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องขอดูรายละเอียดนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันก็ยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนาะแต่ว่ายังไงเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะฮะซึ่งก็คือเป็นหน่วยงานประจำจังหวัดของสภาองค์กรผู้บริโภคด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะดำเนินการเชิญเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับระหว่างคู่กรณีทั้งสอง
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับครับ
ค่ะ ดีๆนะฮะท่านทนายธนวินอยากเสริมยังไงบ้างไหมฮะในแง่ของข้อกฎหมาย
คือในกรณีที่มันมีการเป็นเจ้าของนะครับเป็นเจ้าของร่วมไม่ว่าจะเป็นบุคคลใดก็ตามแต่ที่มีชื่อในนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทางนิติบุคคลเนี่ยสามารถดำเนินคดีฟ้องใช้สิทธิทางศาลเพื่อเรียกค่าส่วนกลางตรงนั้นได้เลยนะครับทำหนังสือบอกกล่าวให้ถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับแล้วก็ ดำเนินการได้เลย
เข้าใจค่ะแต่ว่าอย่างที่ทราบข้อเท็จจริงอะค่ะพอเขาไม่จ่ายเขาซื้อมาทีนึงเยอะมากแบบเกือบ50ห้องแล้วมีธนาคารอีกอื่นอีกนะคะอีกประมาณ 10กว่าห้องบางท่านก็ใช้
อือฮึ อื่นๆอีกใช่
pattern เดียวกันเหมือนกลวิธีของ สถาบันการเงินก็คือไม่นำจดทะเบียนที่กรมที่ดิน
แปลกนะเขาก็น่าจะมีฝ่ายนิติกรที่รู้เรื่องกฎหมายอย่างดีนะ เขาน่าจะรู้มั้ง
คือคิดว่าเขาเจตนาเลี่ยงค่ะแล้วก็มันก็
เหรอคะ
อืม
มีเคสในกรณีที่บางธนาคารเนี่ยทำลักษณะนี้แล้วสำเร็จมาแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเขาจะขายเขาถึงมาฟ้องแล้วก็ต่อสู้เรื่องอายุความ5ปีคราวนี้ทางนิติเราก็เลยทำหนังสือนะคะร้องเรียนไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
อือฮึ
นะคะให้ตรวจสอบว่ามีการกระทำผิดต่อพรบธุรกิจสถาบันการเงินหรือไม่
ได้รับคำตอบมายังคะ
ซึ่ง ยังไม่ได้รับคำตอบค่ะเดี๋ยวรอทางธนาคารแห่งประเทศไทยชี้แจงแล้วอยากให้ช่วยควบคุมแบบจริยธรรมคุณธรรมแบบของธนาคารหน่อยได้ไหมเพราะว่าทำแบบนี้คือมันเหมือนทำร้ายประชาชนทางอ้อมค่ะ
โอ้โหประกาศเลยนะฮะคอนโดไหนเจออย่างนี้ขอให้ติดต่อมาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์เลยแล้วเรารวมกันแล้วเดี๋ยวเราไปยื่นหนังสือต่อผู้ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรงนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่คุณฉลาด ในทางนี้นะฮะ <laughs> นี่สภาทนายความก็ช่วยได้นะถ้าไม่ได้ความเป็นธรรมอย่างนี้ใช่ไหมท่านทนาย
ได้ครับ ได้ครับ
อืม
ธนวิน
ใช่ครับสภาทนายความก็ยินดีในเรื่องของการให้ประเด็นเรื่องข้อกฎหมายต่างๆนะครับแนะนำขั้นตอนแนะนำเรื่องเอกสาร
เนาะ ค่ะ
ยินดีครับ
เดี๋ยวเรารวมตัวกันไปปรึกษาท่านดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์
อืม
ครับ
นะฮะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะฝากทางท่านหัวหน้าธนัทนะฮะลงรายละเอียดเพราะน่าจะมีหลายที่เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวทางรายการจะขอนำเสนอรอบ2นะฮะเรามีรอบ2แน่นอนนะคะจะได้ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้แต่ขอบคุณที่นำเสนอเพราะว่าอาจจะมีแนวร่วมอีกนะฮะขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงขอบคุณท่าน
ครับ อืมอืม ครับครับครับ
หัวหน้าธนัทนะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะยังช่วยเหลือกันต่อข้อกฎหมายก็มีแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาปรึกษากันได้นะแล้วก็ในขณะเดียวกันขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพราะมีหลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเสื้อยืดที่ระลึก นะฮะของรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะมีแฟนรายการค่ะทำมาให้เรา 1,000 ตัวบอกว่าให้แจกนะฮะแจกฟรีเลยนะฮะใครที่อยากได้เสื้อยืดที่ระลึกนะฮะของสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะฮะเขาทำมาให้จากแบบโฆษณาออนไลน์ของเราเลยนะฮะขอบคุณมากๆเราจะแจก 20 ตัวนะฮะเพียงแค่ท่านทักทายเข้ามานะฮะทางแฟนเพจสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะกดสติ๊กเกอร์หรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรเข้ามาก็ได้นะเราก็จะนำเสนอนะคะผ่านทางนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราสรุปว่าผู้โชคดีเป็นใครนะคะแล้วก็เอาละมาช่วยเหลือกันต่อท่านทนายธนวินค่ะมีกรณีนะคะของชาวบ้านเขาปรึกษาเรื่องว่าเพื่อนบ้านไถกองดินปิดทางเข้าบ้านนะคะเรื่องราวตรงนี้นะคะเกิดขึ้นที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะคะแล้วก็เรื้อรังมาตั้งแต่ปี 2565 แล้วนะคะเรามีคุณตาสมศักดิ์อุรุพงศ์นะคะเดินทางมาถึงสนามเป้าบรรเทาทุกข์เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณตาสมศักดิ์ค่ะ
ครับผม
ดีครับ
คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
ย่าง95ครับ
ย่าง 95โอ้เยี่ยมแข็งแรงมากคุณตาขาเขาไถดินแล้วก็มาขวางทางเดินเข้าออกบ้านคุณตาใช่ไหมคะ
ครับ
ได้
คืออย่างนี้ฮะ
ค่ะ
บ้านผม ทางเข้ามันมีสองทางแต่อีกทางหนึ่งทาง
ค่ะ
ผมเขียนไว้โน่นแล้ว
จ้ะไม่เป็นไรคุณตาเล่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามีภาพประกอบคราวนี้พอคุณตาบอกว่าให้เขาเอาดินออกเขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
เขาจะไถที่ทางเข้าผมอะทางรถเข้าอะ
ค่ะ
คือ เอาขึ้นไว้10 กว่าปีแล้ว
อืม
เกือบ15 20เกือบ20 ปี ทำถนนเข้าบ้าน
ค่ะ
แต่ทีนี้ เขา ขโมยสายไฟผม จาก ข้างบนเขาเอามาขายคนอื่น
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วผมก็บอกว่า ผมจะเอาคืนผมไม่แจ้งความ เขาบอกเอาคืนเขาไม่ให้เข้าทางนี้
อืม
ทางบ้านเขา
ค่ะ
ผมก็จะไปเข้าบ้านผม จะไปเข้าทางโน้นแต่ว่าเขาเกิดไม่พอใจเข้าแทรกเตอร์ไถ
อืม
ที่หมดเลยฮะ ทำถนนเข้าบ้าน
เห็นใจเรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมท่านทนายธนวินคุณตาขาทางรายการเราก็เลยโทรศัพท์ไปหาท่านนายอำเภอสวัยเจริญศรีนะคะท่านเป็นนายอำเภอที่นครไทยเดี๋ยวไปคุยกับนายอำเภอกันเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านนายอำเภอสวัยค่ะ
สวัสดีครับคุณ ONUMA ครับ
ค่ะคุณตานะคะก็คุณตาสมศักดิ์อายุ 95 ปีลูกบ้านที่อำเภอนครไทยบอกว่าเพื่อนบ้านมีการไถดินขวางทางเข้าออกนะฮะแล้วก็เจรจากันเองไม่สำเร็จนะฮะหมายถึงลูกบ้านคุยกันเองไม่สำเร็จนายอำเภอมีแนวทางช่วยเหลือคุณตายังไงไหมคะ
ครับ ก็ เมื่อเช้าให้ผู้ใหญ่บ้านเขาไปตรวจสอบแล้วก็ตอนนี้เขาสามารถเข้าได้เลยนะครับผู้ใหญ่บอกว่าขับรถเข้าไปถึงบ้านคุณตาส่งรูปมาให้นายอำเภอดู
อืม อื
ก็
ม
สามารถสัญจรได้แต่ถ้าคุณตากลับมาดูถ้ามันยังไม่เรียบร้อยอะไรคุณตาโทรมาหานายอำเภอได้เลยเดี๋ยวนายอำเภอจะไป จัดการให้ด้วยตนเองได้เพราะว่าเรื่องทางเข้าบ้านเนี่ยมันเป็นทางสาธารณะ ที่ทุกคนจะต้องเคารพกฎหมาย
ค่ะ
ใครจะมาทำสิ่งกีดขวางทางสาธารณะเนี่ยก็จะถือว่าผิดกฎหมายซึ่งนายอำเภอกับนายกเทศมนตรีเนี่ยมีหน้าที่ดูแลอยู่แล้วครับ
ฉะนั้นคุณตากลับไปที่นครไทยเข้าออกบ้านตัวเองได้นะคะท่านนายอำเภอสวัยคะ
ครับ ครับครับเขาเพิ่งส่งรูปมาให้ดูเมื่อเช้าบอกรถวิ่งถึงบ้านเลยว่างั้นตอนนี้เขาทำเรียบร้อยแล้วว่างั้น
ทางรถ ทางที่จะเอารถเข้าเนี่ยเขาไถออกหมดเลย
ค่ะ
ทางที่จะรถเข้าแต่ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วก็
ไม่เป็นไรคุณตาเมื่อเช้านี้ท่านนายอำเภอบอกแล้วว่าให้ลูกน้องไปจัดการดูแลให้แล้วตอนนี้ถนนเป็นปกติคุณตาเข้าออกบ้านได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวคุณตาลองกลับบ้านไปดูนะทุกวันนี้คุณตามาอยู่กรุงเทพกับลูกชายก่อนเดี๋ยวให้ลูกชายลองพากลับไปดูนะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดมีความคืบหน้าไงคุณตาสมศักดิ์แจ้งมาหาปุ๊กได้เลย
ครับ
ครับพอดี
นะแล้วเดี๋ยวปุ๊กจะรายงานท่านนายอำเภอสวัยท่านพร้อมช่วยตลอดเวลา
ผมป่วยฮะ เข้าโรงพยาบาล
อำเภอ
นครไทยแล้วโรงพยาบาลบอกว่า
ค่ะ
ให้มาตามนัดเลยรีบกลับมาก่อนผมไปถามตำรวจ
ไม่ต้องห่วง คุณตาท่านนายอำเภอช่วยได้แน่นอนนะคะ
ครับ
เอาเบอร์ให้คุณตาได้เลยครับเบอร์ในอำเภอครับ
เดี๋ยว ได้ ค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอสวัยอย่างยิ่งเลยนะคะถามท่านทนายทวินฟังเรื่องราวของท่านนายอำเภอช่วยเหลือคุณตาแล้วอยากฝากประชาชนยังไงทิ้งท้ายเชิญเลยค่ะ
ครับผม
นี่แหละครับหน่วยงานรัฐเป็นที่พึ่งของประชาชนเสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
ต้องการอะไรแจ้งหน่วยงานรัฐเลย
เนาะบอกกล่าวคุยกันนะคะหรือจะแจ้งผ่านเข้ามาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ก็ได้นะท่านทนายธนวิน
นะครับ คุยกันถูกต้องครับ
สี่พรแล้วก็ทีมงานทุกคนดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลพร้อมช่วยเหลือนะแล้วก็คุณตาสมศักดิ์เดี๋ยวลาท่านผู้ชมไปด้วยกันนะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ